วันนี้จะมาเล่าเรื่องการทำงานนะคะ มาทำงานอยู่ไทยเนาะ อันเนี้ยก็เป็น ถือว่าเป็นการเรื่องเล่าของชีวิตเจ้าของให้ฟังเนาะว่า การมาทำงานอยู่นี่เนี่ย ก็มีรายได้หลายบ่ ได้หลายบ่ ได้เงินหลายบ่นั่นล่ะ เอาง่ายๆ ให้ตอบง่ายๆ เนาะ เพิ่นก็ถามว่าได้เงินหลายบ่ เจ้ามาเฮ็ดงานอยู่นี่ เจ้ามาโดนแล้วบ่ จั่งซี้เนาะค่ะ กะถ้าถามว่าได้หลายบ่ มีเงินหลายบ่นี่ มันกะมีพอได้เก็บได้กินเนาะค่ะเนาะ การทำงานนี่ เพราะว่าเฮามาทำงานเนาะ มันก็ต้องมีส่วนเก็บส่วนกินแม่นบ่ ปากท้องก็ต้องกินซุมื้อเด้ แต่ว่ามันก็ดีกว่าอยู่บ้านเจ้าของ ได้ มันก็ได้บ่ถึงขนาดว่ามากมายนะคะ เป็นว่าได้พอได้เก็บจั่งซี้ พอได้เก็บ พอได้มีเงินเก็บบ้าง ก็การทำงานเนาะ ก็หลายๆ คนก็เข้าใจล่ะ การทำงานมันก็ต้อง มันก็เมื่อยก็หยังแหน่ แต่ว่าข้อดีคือ ขอให้เฮามีงานทำเนาะ ขอให้เฮามีงานทำ เพราะว่าอยู่บ้านเจ้าของมันก็บ่มีงานทำเด้ อยู่บ้านเจ้าของก็บ่มีงานทำ แล้วก็หายาก ค่าแรงก็ค่อนข้างที่จะต่ำหลาย ค่าแรงมันถูกหลายเนาะ ค่าแรงก็ถูกแฮง ถ้าสิเปรียบเทียบเป็นเงินไทยทางนี้เนี่ยก็สิประมาณ 100 กว่าบาทต่อวันเด้ ถ้ามีงานเฮ็ด ถ้าเกิดว่า แต่ว่าอยู่นี่ อยู่ทางไทยนี่ก็สิทำงานก็สิวันหนึ่งก็ค่าแรงขั้นต่ำเพิ่นเนาะ 350 แม่นบ่ 350 เนาะ ก็ประมาณนี้ ค่าแรงต่อวันเนาะ แต่ว่าคือของพูนี่ก็สิบ่แม่นงาน บ่แม่นว่างานรายวันเด้ ก็คือว่าถ้าเฮ็ดน้อยก็ได้น้อย เฮ็ดหลายก็ได้หลาย มันเป็นงานสวน เป็นงานสวน เฮ็ดในสวน เป็นงานสวนยาง สิเปรียบเทียบก็คือเป็นคือจั่งงานเจ้าของจั่งซี้ ถ้าเฮามีความสามารถหรือเฮ็ดเก่งจั่งซี้ก็ได้หลายอยู่ วันวันหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะ เหลือกินเหลือใช้ก็พอได้เก็บแหน่เล็กๆ น้อยๆ จั่งซี้ เป็นเงินเก็บจั่งซี้เนาะ ทุกคนมาทำงานนี่ต้องการมีเงินเก็บเด้ ทุกคนมาทำงานนี่ต้องการมีเงินเก็บ บ่ว่าสิไปเฮ็ดไสก็ตาม เพราะว่าอย่างที่ฮู้กันก็คือเฮาก็ต้องดิ้นรนไปทำงาน หาทำงานในที่ที่เจริญกว่าเนาะ เพราะที่เจริญกว่าก็จะมีงานให้เฮ็ดหลายจั่งซี้ นั่นล่ะ โอกาสก็ดีกว่านั่นนะ โอกาสก็ดีกว่า การทำงานมันก็แบบว่า เฮาก็ได้เลือก งานใดดีบ่ดีก็เลือกเอา ถ้าเกิดว่าเข้าไปเฮ็ดงานนี้แล้วมันบ่โอเค มันบ่เหมาะสมกับเฮาจั่งซี้ เฮาก็เลือกเอาเนาะ มันก็เปรียบเทียบ มันก็แตกต่างนี่ล่ะ ข้อแตกต่าง บางคนว่าบ้านเจ้าของบ่เป็นตาอยู่บ่ คือบ่อยู่บ้านเจ้าของ คือมาอยู่บ้านหมู่ การเป็นตาอยู่ การอยู่บ้านเจ้าของมันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าไปทำงานนี่มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง คือว่าเฮาก็อยากหยังก็ได้กิน แล้วก็มีเงินเก็บ แล้วก็ ที่สำคัญคือเฮาก็ได้สร้างฐานะครอบครัวได้ดีกว่า โอกาสสร้างฐานะครอบครัวมันดีกว่าไอ้ที่เฮาอยู่บ้านเจ้าของจั่งซี้เนาะ นี่ล่ะเหตุผลที่เฮาไปอยู่บ้านคนอื่น ไปอยู่หม้องอื่นนะคะ ไปทำงานอยู่หม้องอื่นจั่งซี้เนาะ อยู่บ้านเพิ่นจั่งซี้ นั่นล่ะ โอกาสมันก็ดี มันก็ต่างกันจั่งซี้ ทุกอย่างมันก็คล้ายๆ ว่ายกระดับทุกอย่าง ชีวิตดีขึ้นเนาะ ยกระดับดีขึ้น มันก็แล้วแต่ว่าบางคนได้งานดีบ่ดีจั่งซี้ล่ะ งานดีบ่ดี งานหนัก งานดีบ่ดีนี่หมายถึงว่างานหนักบ่ เฮ็ดไหวบ่ อยู่ได้บ่จั่งซี้นะ แต่สำหรับงานสวน สำหรับคนที่บ่ชอบ เพิ่นก็ว่าเป็นงานที่เมื่อย เป็นงานที่หนักเนาะ มันก็แล้วแต่คนชอบเด้ สำหรับพูนี่ พูว่างานสวนน่ะ พูถนัดมากนะ เพราะว่าอยู่มาหลายปี ถนัด คือมันมีความแบบว่ามีอิสระมากกว่า แต่ว่าก็เวลาการทำงานมันก็จะแตกต่างกับคนอื่น อย่างเช่น กรีดยางจั่งซี้ งานสวนคืออยู่ข้างหลังนี่ เฮาก็ต้องกรีดกลางคืนแม่นบ่ บางมื้อก็ตื่นตีเที่ยงคืนจั่งซี้ ก็ทำงานละ ตอนกลางวันเนี่ยเฮาก็ได้พักผ่อน กลางเว็นมาก็ได้นอนได้พักผ่อนจั่งซี้ ถ้าเสร็จเร็วก็ได้พักผ่อนเร็ว มันก็เป็นความชอบอย่างหนึ่งเนาะ บางคนก็ว่าอดนอนบ่ได้ สู้บ่ไหวดอก โอ้ย หนักแฮง ไปทำงานอย่างอื่นดีกว่าจั่งซี้ เพิ่นถนัดนำแนวอื่น เพิ่นถนัดเป็นงานรายวัน เฮ็ดกลางเว็นจั่งซี้ เป็นงานก่อสร้างเอย งานพวกเป็นลูกจ้างทั่วไปนะ แต่ว่าถ้ามองว่างานสวนหนักบ่ ก็หนัก ร้อน มันอากาศร้อน ได้อยู่กับกลางแดดจั่งซี้ล่ะเนาะนี่ อากาศก็ร้อน ยามกลางเว็นงานก็ร้อน แล้วก็ทำงานอยู่ในสวนจั่งซี้ แต่งตัวก็บ่ได้แต่งตัวสวยๆ งามๆ แล้ว ชุดทำงานก็อย่างที่ฮู้กันจั่งซี้เนาะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ หนุ่มๆ สาวๆ บางคนเพิ่นก็บ่ชอบตั๊วล่ะ <laughs> บางคนก็บ่ชอบเนาะ ก็ชอบเข้าไปอยู่ในตัวเมืองแสงสี แต่งตัวสวยๆ ทำงานจั่งซี้เนาะ นั่นแหละ นี่ล่ะ มาเล่าสู่ฟังว่าการมาเฮ็ดงานในบ้านเพิ่นเนี่ย เหตุผลเป็นหยังคืออยากมาอยู่แท้ มันแตกต่างหม่องใดเนาะ บางคนเพิ่นก็สงสัย มันก็บ่ต่างกันดอก คือจั่งกับคนไทยนี่ เพิ่นก็ไปเฮ็ดงานประเทศอื่น ค่าแรงสูงจั่งซี้ ค่าแรงสูงเนาะ บางเทื่อเพิ่นไปทำงานประเทศอื่น เพิ่นได้เงินมา โอ้ย หลาย พูก็มีเพื่อนเป็นคนไทยหลายคนที่เพิ่นไปทำงานประเทศอื่น เพิ่นก็แต่ละปีละปี โอ้ย พ่อแม่เพิ่นว่าเพิ่นส่งเงินมาให้ก็หลายเด้ มันก็ดีกว่า นี่ล่ะคือข้อแตกต่าง ถ้าถามว่าความสุขที่สุดอยู่ไสดี มีความสุขที่สุดนี่ก็คืออยู่บ้านเจ้าของนั่นล่ะ บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของนั่นล่ะ นั่นคือความสุขที่สุด แต่ในเมื่อปากท้องเฮามันยังขลาดเขิน แต่ว่าความสุขมันก็บ่เต็มที่ มันยังมีสิ่งที่เฮาโหยหาอยู่เนาะ เฮาก็ต้องโหยหาแบบว่าดิ้นรนเนาะ ลำบากก็ต้องไปหาทำงานจั่งซี้ ห่างไกลบ้าน ห่างไกลพ่อแม่ ห่างไกลครอบครัวเนาะ มันก็จำเป็นต้องไปเนาะ นั่นล่ะทุกคน มันก็เป็นชีวิตที่เฮาเลือกบ่ได้ เป็นจั่งใดเฮาก็ต้องไป เมื่อยแหน่ก็อดเอา คิดฮอดกันแหล้วเนาะ ครอบครัวพ่อแม่เฮาเคยอยู่นำกันเนาะ ญาติพี่น้องแม่นบ่ เพราะหยัง เพราะเหตุผลที่เฮานั่นไปอยู่ท่ามกลางคนอื่น รอบตัวเฮาเนี่ยมีแต่คนอื่นไปเฮ็ดงานแม่นบ่ล่ะ รู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจแม่นบ่ มันก็มาเกิดความแบบคิดฮอดพ่อแม่ คิดฮอดครอบครัวพี่น้องเฮาจั่งซี้เนาะ จั่งใดก็ความจริงใจมันก็จะหลายกว่า นั่นแหละ คำว่าสายเลือดแม่นบ่ จั่งซี้ ก็ความรู้สึกแบบว่ามันก็น่ะ พอเฮาไปอยู่จุดนั้น มันก็แบบว่าอยู่ท่ามกลางคนอื่นจั่งซี้เนาะ ไปอยู่ท่ามกลางคนอื่น คนที่เฮาบ่ฮู้จักจั่งซี้เนาะ นั่นแหละ ฮู้แต่หน้าบ่ฮู้ใจ มันก็มีความกังวล แล้วก็ทำให้เฮาโหยหาความหลัง โหยหาสิ่งที่เฮาจากมาเนาะทุกคน หลายๆ คนก็น่าจะเป็นเนาะ คิดว่า ทุกคน มื้อนี้ก็มาเล่าเรื่องการทำงาน การว่าเป็นหยังคืออยากมาอยู่บ้านเพิ่นแท้ เป็นหยังคือบ่อยู่บ้านเจ้าของเนาะ ความเจริญการพัฒนามันก็แตกต่างกันพี่น้องเอ้ย ก็ต้องดิ้นรนมาหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนี่ล่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่การรับชมคลิปสั้นดีดี ลงหยังไปก็การรับชมดีขนาดเนาะ ถ้าเป็นคลิปยาวการรับชมแบบนี้คงจะดีแฮงเนาะ คงสิได้ผ่านการสร้างรายได้นำเพิ่นเร็วๆ <laughs> ขอบคุณกำลังแรงใจ แล้วก็ขอบคุณการรับชมเด้อ ไผมาพ้อคลิปนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ แล้วก็ฝากช่อง ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้า สบายดี